สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการ Physio Talk ที่ MLife Therapy นะครับเรามาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ และการพัฒนาสมรรถภาพร่างกายทำให้ทุกคนมีความแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องกายภาพแล้วแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาแนะนำตัวก่อนนะครับใน อี พี แรกนะครับ
สวัสดีค่ะคณพรคำแสงค่ะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ ของคลินิก MLife Therapy ค่ะ
สวัสดีครับผมเคนนะครับผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง performance นะครับผมในการสมรรถภาพร่างกายนะครับ แล้วก็การออกกำลังกายแบบ rehab นะครับผม
สวัสดีครับผมทศพลเจติชัยนะครับก็เป็นอาจารย์สอนกายภาพนะครับ
สวัสดีค่ะ ดรโบทิพวรรณมีแต้มนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ
โอเค วันนี้นะครับประเด็นหลักที่อยากจะคุยกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่าที่ MLife Therapy เรามีบริการ Contrast Bath
อ่า
นะครับอ่ะโอเค
เดี๋ยวภาษาไทยว่ายังไงคะ
มั่นใจ
Contrast Bath
Contrast Bath ภาษาไทยเราเรียกว่า Contrast Bath
contrast คือต่าง contrast คือต่าง
โอเค โอเคคือ
เออ
contrast เนี่ยแบบว่าอะไรที่มันแตกต่างซึ่งกันและกันเนาะแต่ประเด็นก็คือว่า
อืม
contrast bath เนี่ยที่ MLife Therapy เรามีก็คือการแช่วารีบำบัดแบบสลับอุณหภูมิร้อนและเย็น
อืม
นะครับ
อืม
โอเค ซึ่งเราทำขึ้นมาหลายคนถามนะเข้ามาว่า เอ้ยทำแล้วมันดียังไง หลักการมันคืออะไร
อือ
อืม
นะแล้วใช้กับประเด็นอะไรได้บ้าง
หือ
เพราะปกติบางทีเราไปแบบพวกออนเซ็นอะไรเงี้ยมันจะเป็นอุ่นอย่างเดียว
ใช่
นะอ่ามันไม่ได้เป็นอุ่นแล้วก็เย็นมาสลับกัน
อืม อ่า
อ่าใช่ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกัน
ก็คือ contrast bath ก็คือการแช่อ่างน้ำร้อนน้ำเย็นสลับกันค่ะ ก็โดยที่อุณหภูมิของน้ำร้อนก็จะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาค่ะ ส่วนน้ำเย็นก็จะประมาณ สิบถึงสิบห้า องศา คือเริ่มแรกเราจะแช่น้ำร้อนก่อนประมาณ สามถึงสี่ นาที แล้วแต่คนไข้แต่ละคนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือสลับไปแช่น้ำเย็นอีกประมาณ หนึ่ง นาที ก็สลับกันไปประมาณ ห้า ไซเคิล ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีโดยประมาณค่ะ อืม
อ่ะโอเค
อืม
อ่าอาจารย์ทศครับ ในฐานะที่เป็นทั้งด็อกเตอร์กายภาพบำบัด แล้วก็ด็อกเตอร์ทางด้านวิศวกรรม <laughs> หลักการของ
<laughs>
contrast bath เนี่ยมันใช้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในร่างกายครับ
อ่ะจริงๆก็อย่างที่บอกนะครับมีการแช่น้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นสลับกันเนาะนะครับเหตุผลในการใช้ส่วนใหญ่ก็ในเรื่องของการตึงเช่นความล้าจากการเล่นกีฬาความล้าจากการทำงานหรือมีการอาจจะรู้สึกบวมๆตึงๆนะครับแต่มันไม่ได้อักเสบนะกรณีพวกนี้เราสามารถใช้ contrast bath ได้นะครับโดยที่เราแช่ความร้อนประมาณสามนาทีเนี่ยโดยอุณหภูมิประมาณสี่สิบสองเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดหรือพูดง่ายๆโดยการที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัว
อืม
อืม
เลือดเข้าไปเลี้ยงได้ง่ายขึ้นนะครับตัวเซลล์เนี่ยมันเปิดทำให้เลือดไปเลี้ยงได้
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับเวลาเราโดนอาบน้ำร้อนๆมากๆ
ง่ายขึ้น
ตัวเราก็จะแดงใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
อันนั้น
อืม
แล้วก็กล้ามเนื้อมันก็จะผ่อนคลายการแช่ประมาณหนึ่งนาทีแล้วอุณหภูมิประมาณสิบถึงสิบห้า
กัน
เนี่ยมันจะทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อและหลอดเลือดอย่างรวดเร็ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอหดปุ๊บแล้วเราเข้าไปแช่น้ำร้อนกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการบีบและคลายบีบและคลายนะครับ
อืม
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 เพื่อระบายความล้าความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวกล้ามเนื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
อืม
แล้วอย่างนี้ผลในการรักษาครับนะแล้วก็พวกเกี่ยวกับว่าอาการที่สามารถช่วยได้เนาะมัน
อืม อืม
ใช้ในกลุ่มอาการไหนบ้างครับอาจารย์โบ
อืมส่วนมากที่เห็นนะคะพอมันมีกลไกของการบีบและคายเนี่ยมันก็คือการไล่เอาของเสียกลับไป
อืม
อือฮึ
ใช่ไหมคะอันที่หนึ่งอันที่สองคือคนไข้ที่มีอาการบวม
อืม
อ่า
ใช่
ใช้มักจะใช้ได้ดีเลย
ค่ะ อืม
อืม
นะคะไอของเสียที่คั่งอยู่บริเวณผิวหนังอะไรต่างๆเนี่ยพอหลอดเลือดมีการบีบและคายมันก็เอาไอสารที่บวมเนี่ยกลับไป
อืม อืม อืม
บวมในที่เนี้ยตัวอย่างเช่นที่เคยเอาไปใช้นะคะก็จะเป็นลักษณะบวมจากการค้างค้างเช่นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะห้อยแขนแขนที่แบบขยับได้น้อยๆนะคะแล้ว
อืม อืมอืม
อืม
ก็เนี่ยแขนเนี่ยตกอยู่
ครับ
นะคะปลายมือบวมแล้วก็พอปลายมือบวมอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะทำยังไงปกติเราก็คือใช้หลักการไล่การบวมกับ pumping ถูกไหมให้คนไข้
อืม
อืมค่ะ
pumping ขยับเยอะๆนะอ่ายกแขนสูงร่วมกับขยับคราวนี้เราก็เอา
อืม
contrast bath เนี่ยเข้ามาช่วย
อืม
อ่าก็จะสามารถใช้ได้ค่ะ
ครับเพราะเพราะปกติสำหรับผมเองนะถ้าเกิดว่า อ่าในวงการนักกีฬาเนาะถ้าเราแช่น้ำเย็นเนี่ย
อืม
นักกีฬาเวลาแข่งเสร็จนะไต่กีฬาวิ่งยาวๆ
อืม
อือฮึ
กีฬากีฬาอะไรที่มันมีการใช้ร่างกายต่อเนื่องนานๆ steady state วิ่ง อ่าโดยเฉพาะกีฬาที่มันต้องใช้แคลอรี่สูงๆนะปั่นจักรยานวิ่งไต่กีฬานะครับว่ายน้ำระยะไกลพวก
อืม
ค่ะ
เนี้ยหลังจากหลังจากที่เรา train เสร็จร่างกายจะมี heat สูง
ค่ะ
นะจะร้อนเราจะร้อนมากเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบทำให้อุณหภูมิร่างกายมันลดลงเนี่ย
อือฮึ
อืม
มันจะทำให้วันรุ่งขึ้นเนี่ยโหมันเมื่อยทรมานมาก
อื
เนาะแล้วคือทุกทุกงานวิจัยที่ดูมาก็คือว่าถ้ายิ่งเราสามารถลดอุณหภูมิเราหลังจากออกกำลังกายได้เร็วขนาดไหน
ม อืม
ได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่
อือฮึ
อัตราความเสี่ยงของการที่ตื่นมาวันรุ่งขึ้นจะปวดเมื่อยล้ามันยิ่งน้อยลง
อ๋ออืมอืม
เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็เลยเอามาลองทำดูที่อ่าลองดูกับพวกนักกีฬาหลายๆกลุ่มเนี่ยปรากฏว่าเอ้ยทั้งทั้งกีฬาที่ใช้ร่างกายช่วงบนหนัก
ค่ะ
กับใช้ช่วงล่างหนักเนี่ยมันมีผลลัพธ์ค่อนข้างค่อนค่อนข้างดี
อืม อืม
เนาะ
พูดอย่างนี้แปลว่าเราสามารถแช่เฉพาะส่วนก็ได้
อืมได้ครับ
ใช่
ไม่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องไปแช่ทั้งตัว
แช่เฉพาะส่วนก็ได้
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
คะ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
แต่ซึ่งอ่างในคลินิกของเรานี่คือค่อนข้างกว้าง ก็สามารถแช่ทั้งตัวได้ค่ะแต่ปกติแล้วเราก็จะให้ลงไปไม่ถึงกับ
อืม อืม
โอ้โห มิดคอนะคะก็จะ
อืมอืมอืม
อยู่ช่วงประมาณ อ่า หน้าอกราวนมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เพื่อให้อุณหภูมิปรับเปลี่ยนได้ไม่เร็วเกินไปค่ะ
อืมอืมอืม
นะครับ
นี่ฝากถามสำหรับพวกนักกีฬาเนาะหรือว่าคนทั่วไปคือเราเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าพอสมมุติหัวกระแทกสมัยก่อนหัวโนโอ้โหโป๊กต้องรีบเอาน้ำแข็งประคบเลย
อืม อืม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 
นะครับหรือว่าเวลาเราเดินข้อเท้าแพลงเนี่ยต้องแช่น้ำแข็งเลยแล้วเวลาแช่มันเจ็บมากเลยอ่ะมัน
อืม อืม อืม
อืม
<laughs> แล้วถามแดงแจ๋เลยสรุปน้ำแข็งเนี่ยมันดีไม่ดีครับ
ดีไหมดีนะครับขึ้นเราต้องการใช้ทำอะไรมากกว่านะครับส่วนใหญ่ที่เวลาเราเกิดการบาดเจ็บไม่ว่าหัวกระแทกหรือข้อเท้าพลิกเนี่ย
อืม
ตัวโครงสร้างในร่างกายเราเนี่ยจะมีการบาดเจ็บมันจะมีการฉีกขาดของเนื้อเยื่อทำให้
อืม
อืม
ระบบหรือฐานน้ำหรือเลือดต่างๆเนี่ยมันออกจากระบบแล้วก็ทำให้มันบวม
อืม
เพราะงั้นเราไปใช้ความเย็นเพื่ออะไรเพื่อให้มันหยุดการที่เรื่องพวกนี้มันออกมานะครับเพื่อให้มีเวลาให้ตัวเกล็ดเลือดมันทำงานแล้วก็คลอตปิดมันก่อน
อืม อืม อ๋อ โอเค
นะครับ
แสดงว่าความเย็นเนี่ยมันช่วยมีผลให้หลอดเลือดหดตัว
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ตัวเกล็ดเลือดต่างๆมันจะเข้ามาทำให้มันคลอตได้ง่ายขึ้น
อืม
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 นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติใครที่เดินเตะปุ้ง โดนอะไรแล้วเจ็บบวมประคบเย็นก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ส่วนใหญ่เราจะใช้ความเย็นอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด
อืม
ชั่วโมงนะครับไม่เกินจากนั้นสักเท่าไหร่นะครับโดยที่จะบ่งบอกว่าเราจะควรจะใช้ความเย็นคือมีอาการของการปวด
อืม
แดงร้อนแล้วก็การบวม
แล้วเมื่อไหร่ถึงใช้ความร้อนเข้ามาช่วยครับ
ใช่
อืม
เมื่อไหร่เข้ามาความร้อนเข้ามาช่วยนะครับเริ่มเหลือแค่ปวด ตึงๆนะครับไม่ได้ปวดแบบจี๊ดนะครับเราก็หรือหลายๆวันแล้วเราอาจจะเริ่มใช้ความร้อนเข้ามาได้
อืม
นะครับ
อืม
ทั้งนี้ถ้าไม่แน่ใจเราสามารถไปปรึกษากับแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญเพื่อขอคำแนะนำว่าอ่ะถ้าเราเป็นอย่างนี้นะอาการแบบนี้หรือ
อืม
อืม
ว่ามี อาการอย่างนี้ผ่านมากี่วันแล้วเราเริ่มใช้ความร้อนได้หรือยังนะครับ
อืม ครับ
อืม
แพทย์หรือนักกายภาพบำบัดก็จะให้เป็น
อืม
ตัวคนที่จะให้คำตอบได้ว่าเออเราควรจะใช้ได้แล้วหรือยังครับ
นะครับ โอ้ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการปรึกษาคำถามนะครับ มีปัญหาต้องการอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องกายภาพบำบัด หรือว่าอาการสอบถามอาการต่างๆของร่างกายตัวเองนะครับ ในคอมเมนต์ของ Channel เราก็ได้นะครับ หรือถ้าเข้ามาที่ MLife Therapy ก็ได้นะครับ มีปัญหาอะไรยังไม่ต้องเสียตังค์นะฮะคุยกันก่อนได้นะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเป็นข้อมูลดีๆมากเลยนะครับ เกี่ยวกับ Contrast Bath นะครับ ศาสตร์การใช้น้ำร้อนน้ำเย็น ซึ่งมันมีมาหลายร้อยปีแล้วเนาะ
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
รับรองว่าถ้าเราไปลองใช้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬานะหรือบาดเจ็บในชีวิตประจำวันนะครับ ลองดูนะครับ ประคบร้อนประคบเย็นตามหลักการนี้นะครับ แล้วถ้าอยากลอง Contrast Bath ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ รับรองนะครับเบาแน่นอนนะครับแล้ววันนี้คุณภูขอบคุณครับอาจารย์ตั้มสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ พี่โบขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณ
ะ
อ่ะแล้วในเจอกันใน
ค่ะ
episode ถัดไปนะครับผมอยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายกายภาพเพิ่มเติมนะครับ ทักเข้ามาเลย วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ